ล่าสุดสินเชื่อพิเศษสำหรับผู้มีบัตรคนจนอนุมัติเลย ห้าหมื่น บาท ผ่อนเดือนละ สองร้อยสี่สิบสอง บาท ออมสินปล่อยผู้กู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ วงเงินกู้ ห้าหมื่น บาท ผ่อน สามถึงห้า ปี ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ใช้ บสย.ค้ำประกัน กู้ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนขั้นต่ำ สองร้อยสี่สิบสอง บาทต่อเดือน ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ชาติชายพยุนาวีชัย เผยว่าตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติ ช่วยเหลือผู้ที่มีความยากจนที่ลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านราย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการจัดทำแผนการใช้ชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน โดยมีผู้แจ้งต้องการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านราย กับธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารออมสินได้ออก การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยการเป็นแหล่งทุนให้เงินกู้สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนำไปเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ ประกอบอาชีพเสริม โดยสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศสำหรับสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้วงเงินกู้ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาท ผ่อนชำระ สามถึงห้า ปี เป็นการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ย งวดรายเดือนสูงสุด หกสิบ งวด อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน กรณีกู้ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนชำระขั้นต่ำงวดละ สองร้อยสิบสอง บาทต่อเดือน กรณีกู้ ห้าหมื่น บาท ผ่อนชำระหนี้ขั้นต่ำงวดละ หนึ่งพันสองร้อยเก้า บาทต่อเดือน นำเงินกู้ไปเพื่อประกอบอาชีพใหม่ อาชีพเสริมเช่น งานค้าขาย หรืองานบริการต่างๆ โดยผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สัญชาติไทย อายุครบ ยี่สิบ ปีเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาผ่อนชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี มีการประกอบอาชีพ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ และการค้ำประกันให้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม เป็นผู้ค้ำประกันพร้อมทั้งเตรียมเอกสารยื่นกู้ ได้แก่ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก และเอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามี คลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จากกรณีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ได้ หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย ทั้งนี้เนื่องจากต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม และงบประมาณที่ได้รับด้วย โดยปัจจุบันกระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากรัฐ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนประมาณปีละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้นก็จะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย โดยเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือนแทนการพิจารณารายได้รายบุคคลเช่นแต่ก่อน เช็คบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมสิทธิ์บัตรคนจนสิงหาคม ได้รับอะไรกันบ้าง โดยวันที่ หนึ่ง สิงหาคม จะเป็นวงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาท ตามเกณฑ์หลักเกณฑ์โดยผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปี แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อเดือน โดยต้องเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการซึ่งไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ สอง ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ครอบคลุมทางรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้าและบขส ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูดเพื่อจ่ายเงินในการเดินทางโดยได้รายละ ห้าร้อย บาท สาม ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มโดยรัฐบาลแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายละ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน โดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมเท่านั้น หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สาม เดือน จะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ไป ส่วนวันที่ สิบห้า สิงหาคม จะได้เป็นเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้ แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-money สามารถรูดออกมาเป็นเงินสด หรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ แต่เงินจำนวนนี้จะสามารถใช้ได้ในเดือนถัดไป ยกตัวอย่างเช่น จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการไป หนึ่งร้อย บาท จะได้เงินคืนจากแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรในเดือนถัดไป ห้า บาท หากจ่ายผ่านบัตร ห้าร้อย บาท จะได้เงินคืนจากแวตนี้เข้าบัตรในเดือนถัดไป ยี่สิบห้า บาท หรือหากจ่ายผ่านบัตร หนึ่งพัน บาท จะได้เงินคืนจากแวตนี้เข้าบัตรในเดือนถัดไป ห้าสิบ บาทเป็นต้น ทั้งนี้โดยอัตราภาษีแวตปกติ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แยกเป็น สาม ส่วนได้แก่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตรต้องจ่ายอยู่แล้ว เมื่อนำบัตรไปใช้จ่ายจากเดิมที่ต้องจ่ายเต็ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับการคืนเงินในเดือนถัดไป อีมันนี่ สำหรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายจะถูกนำเข้าไปในกองทุนการออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรคนจนนั่นเอง และเงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ต้องถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ โดยจะแบ่งตามรายได้ของผู้สูงอายุได้แก่ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ ศูนย์ถึงสามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่นหนึ่ง บาท ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าสิบ บาทต่อเดือน สามารถกดออกมาเป็นเงินสดมาใช้ได้เช่นกัน โดยเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือถึงเดือนกันยายน วันที่ สิบแปด สิงหาคม ส่วนลดค่าน้ำประปาแต่จะได้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตร ซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ส่วนลดค่าไฟฟ้าจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้ามาเข้าบัตร สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ โดยทั้งสองสิทธินี้เป็นโครงการที่มีระยะเวลาของโครงการตั้งแต่ตุลาคม ถึงกันยายน รวมระยะเวลาทั้งหมด สิบเอ็ด เดือน คลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จากกรณีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ได้ หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย ทั้งนี้เนื่องจากต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมและงบประมาณที่ได้รับด้วย โดยปัจจุบันกระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากรัฐ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน ประมาณปีละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้น จะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย โดยเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือน แทนการพิจารณารายได้รายบุคคลเช่นแต่ก่อน เยียวยาเด็กได้รับกันทุกคน มีคำถามมากมายเกิดขึ้นว่าเงินเยียวยาสำหรับเด็กมีอะไรบ้าง เด็กคือผู้ที่มีอายุ ศูนย์ถึงหก ปี โดยกลุ่มนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.จัดให้อยู่ในกลุ่มเปราะบาง มีสิทธิ์ขอรับรายได้อยู่สองช่องทางคือ หนึ่ง เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด พ่อแม่มีฐานะยากจน สอง เงินสงเคราะห์บุตร พ่อแม่มีประกันสังคม โดยทั้งสองโครงการจะได้รับเงิน หกร้อย บาทต่อเดือนจนกว่าจะมีอายุครบ หก ปี ไม่เกินคนละ สี่หมื่นสามพันสองร้อย ตลอดโครงการ หากท่านไหนที่ลงรับทั้งสองช่องทางก็จะได้รับ รวมกันแล้ว หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน รับสองทางผิดไหม ไม่ผิด แต่ต้องเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับทั้งสองโครงการ สำหรับสถานที่ที่ติดต่อขอรับสิทธิ์ได้ มีเทศบาลเขตและอบต.เงินสงเคราะห์บุตร ฝ่ายบุคคลประจำบริษัทและสำนักงานประกันสังคม เกณฑ์การพิจารณาเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เด็กต้องมีสัญชาติไทย พ่อหรือแม่ต้องมีสัญชาติไทย เกิดหลัง หนึ่ง ตุลาคม ปี ห้าแปด ครอบครัวมีฐานะยากจน ไม่ได้อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือเอกชน พ่อแม่ต้องมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี